อานิสงส์การเป็นเจ้าภาพอุปสมบทพระ และบรรพชาสามเณร ต่อแต่นี้ไป จะนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วยเรื่องอานิสงส์การบรรพชา มาคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ความมีว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์โสภาค เมื่อทรงพระชนอยู่ องค์สมเด็จพระบรม ปรารภเรื่องการอุปสมบทบรรพชาในพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่าการอุปสมบทบรรพชานี้ มีอานิสงส์พิเศษ อานิสงส์อย่างอื่น มีการสร้างวิหารทานก็ดี การถวายสังฆทานก็ดี ทอดกฐินผ้าป่าก็ดี จัดว่าเป็นอานิสงส์สำคัญ แต่อานิสงส์นี้นั้น บุคคลที่พึงได้ต้องอนุโมทนาก่อน หมายความว่า ถ้าบุตรธิดาของตน บำเพ็ญกุศล บิดามารดาไม่โมทนาย่อมไม่ได้ แต่ว่าการอุปสมบทบรรพชานี้แปลกกว่านั้น องค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ว่า สมมุติว่าบุตรชายของท่านผู้ใด ออกจากครรภ์มารดาวันนั้น บิดามารดาก็จากกัน ลูกกับพ่อลูกกับแม่ ย่อมไม่รู้จักกัน เวลาที่บรรพชานั้น บิดามารดาก็ไม่ทราบ แต่ทว่าถึงอย่างนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่า บิดามารดา ย่อมได้อานิสงส์โดยสมบูรณ์ นี่เป็นอันว่าอานิสงส์แห่งการอุปสมบทและบรรพชานี้ แปลกจากบุญอย่างอื่น เป็นอันว่า ขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า บุญอย่างอื่นลูกทำไปแล้ว พ่อแม่ไม่อนุโมทนา ย่อมไม่ได้อานิสงส์นั้น แต่การอุปสมบทและบรรพชา บิดามารดาซึ่งคลอดบุตรแล้ว ต่างคนต่างจากกันไป พ่อแม่ไม่ทราบว่าบุตรมีรูปร่างหน้าตาประการใด เพราะจากกันไปตั้งแต่คลอดใหม่ๆสำหรับลูกชายก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า บิดามารดาเป็นใคร แต่ว่าอุปสมบทบรรพชาเมื่อไร บิดามารดา ย่อมได้อานิสงส์สมบูรณ์ เหตุนี้การอุปสมบทบรรพชาจึงตรัสว่า เป็นกุศลพิเศษ ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ทรงบัญญัติเอาไว้ ทีนี้จะว่ากันไปถึงอานิสงส์แห่งการอุปสมบทบรรพชา คำว่าบรรพชานี้ หมายความว่าบวชเป็นเณร คำว่าอุปสมบทนี้ หมายความว่าบวชเป็นพระ สำหรับท่านที่บรรพชาในพุทธศาสนาเป็นสามเณร อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านผู้บรรพชาเองคือเณร ถ้าประพฤติปฏิบัติดี นี่เอากันถึงด้านการประพฤติปฏิบัติดี ถ้าปฏิบัติเลว การบวชเณรก็ถือว่าเป็นการซื้อนรก ถ้าปฏิบัติดีนั้น องค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า ท่านที่บวชเข้ามาเป็นเณรในพุทธศาสนาแล้ว ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามระบอบพระธรรมวินัย สำหรับพระเณรผู้นั้นย่อมมีอานิสงส์ คือถ้าตายจากความเป็นคน ถ้าจิตของตนมีกุศลธรรมดา ไม่สามารถจะทรงจิตเป็นฌาน องค์สมเด็จพระพิชิตมารตรัสว่า ท่านผู้นั้นจะเสวยความสุขบนโลกมนุษย์ได้ถึงสามสิบกัป เช่นเดียวกัน การนับกัปหนึ่ง คำว่ากัปหนึ่งนั้น มีประมาณนับไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเปรียบไว้อย่างนี้ว่า มีภูเขาลูกหนึ่งเป็นหินล้วนไม่มีดินเจือปน ถึงเวลาหนึ่งร้อยปีเทวดาเอาผ้ามีเนื้ออ่อน เหมือนสำลีมาปัดยอดเขานั้นครั้งหนึ่ง ทำอย่างนี้ร้อยปีปัดหนึ่งครั้ง ร้อยปีปัดหนึ่งครั้ง จนกระทั่งหินนั้นหมดไป หาหินไม่ได้เหลือแต่ดินล้วน นั่นจึงจะมีอายุครบหนึ่งกลับ และอีกประการหนึ่งท่านพรรณนาไว้ว่า มีอุปมาเหมือนกับการว่ามีถังใหญ่ลูกหนึ่ง มีความสูงหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์เหมือนกัน มีคนเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาใส่ในถังนั้นจนเต็ม ถึงเวลาร้อยปีก็เอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นออกมาหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้จนกว่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดในนั้นจะหมดไป เป็นการเปรียบเทียบกันได้กับระยะเวลาหนึ่งกัป นี่เป็นอันว่า กัปหนึ่งเราจะนับเวลาประมาณไม่ได้ เช่นกัปหนึ่งเราจะนับเวลาประมาณไม่ได้ ท่านที่บวชเป็นเณรเอง และมีความประพฤติปฏิบัติดี ต้องเป็นเทวดาหรือพรหมอยู่ถึงสามสิบกัป นั่นก็หมายความว่า อายุเทวดาหรือพรหม ย่อมมีกำหนดไม่ถึงสามสิบกัป และเมื่อหมดอายุแล้วจะเกิดเป็นพรหมใหม่ อยู่บนนั้นจนกว่าจะถึงสามสิบกัป หรือมิฉะนั้น ก็ต้องเข้านิพพานก่อน สำหรับบิดามารดาของบุคคลผู้บวชเป็นสามเณร ย่อมได้อานิสงส์คนละสิบห้ากัป คือครึ่งหนึ่งของเณร หมายความว่า บิดามีอานิสงส์สิบห้ากัป มารดามีอานิสงส์เสวยสุขบนสวรรค์หรือพรหมโลกสิบห้ากัปเช่นเดียวกัน เป็นอันว่า บรรพชากุลบุตรของตน ไว้ในพุทธศาสนา เป็นสามเณรมีอานิสงส์อย่างนี้ องค์สมเด็จมหามุนีตรัสต่อไปว่า บุคคลผู้ใด มีวาสนาบารมี คือมีศรัทธาแก่กล้า ตั้งใจอุปสมบทในพุทธศาสนาเป็นพระสงฆ์ แต่ว่าเมื่อบวชแล้ว ก็ต้องปฏิบัติชอบประกอบไปด้วยคุณธรรม คือมีพระธรรมวินัยเป็นสำคัญ อันนี้องค์สมเด็จพระควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า ท่านที่บวชเป็นพระด้วยตนเอง จะมีอานิสงส์พิเศษ ที่องค์สมเด็จบรมโลกเชษฐ์ตรัสไว้ แต่ทว่าภิกษุสามเณรท่านใดผิดบทบัญญัติในพุทธศาสนา ก็พึงทราบว่า เมื่อเวลาตายก็มีอเวจีเป็นที่ไปเหมือนกัน อานิสงส์ที่พึงจะได้ใหญ่เพียงใด โทษก็มีใหญ่เพียงนั้น สำหรับบรรดาผู้ไม่ใช่บิดามารดาของบุตรกุลธิดาที่อุปสมบทบรรพชาในพุทธศาสนา เป็นผู้ช่วยในการบวช นี่หมายความว่า เวลาเขาจะบวชพระครั้งหนึ่ง เราทราบ เราก็เข้าไปบำเพ็ญกุศลร่วมกับเขา ด้วยจตุปัจจัยมากน้อยบ้าง ให้สิ่งของบ้าง ช่วยขวนขวายในกิจการงานต่างๆ ในการทำอุปสมบทบ้าง หมายความว่าเขาจะบวชลูกบวชหลานของเขา เราไม่มีลูกหลาน พอเขาจะบวช เขามาบอกบุญหรือไม่บอกก็ตาม เอาจตุปัจจัยบ้าง เอาของที่พึงใช้ในงานบ้าง ไปช่วยในงาน ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาจริงๆ ถ้าไม่มีจตุปัจจัย ไม่มีของ ก็เอากายไปช่วย ช่วยขนขวายในกิจการงาน อย่างนี้ องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดากล่าวว่า ท่านผู้นั้นจะมีอานิสงส์เสวยความสุขอยู่บนสวรรค์ หรือในพรหมโลก คนละแปดกัป แต่ถ้าหากเป็นคนฉลาด อย่างเช่นเขาบวชกัน สี่สิบสอง องค์ เราก็ช่วยบำเพ็ญกุศล ช่วยในการบวชพระ ไม่เจาะจงท่านผู้ใดผู้หนึ่ง เรียกว่าช่วยทั้งหมด สี่สิบสอง องค์ ก็ต้องเอา สี่สิบสอง ตั้ง แปด คูณ นี่เป็นอันว่า อานิสงส์ที่พึงจะได้นั้น ในการอุปสมบทบรรพชา กุลบุตรกุลธิดา ในพระพุทธศาสนา สำหรับผู้ช่วยงาน แต่สำหรับผู้เป็นเจ้าภาพ ในฐานะคนที่บวชไม่ได้ เป็นบุตรของเรา แต่ว่าเป็นผู้จัดการขวนขวายในการอุปสมบทบรรพชาให้ อันนี้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่า ท่านผู้จัดการบวชจะได้อานิสงส์สิบสองกัป จะมีผลหลั่นซึ่งกันและกัน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ธรรมปฏิบัติ เล่มหนึ่ง หน้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า